ยน เนี่ยเขาจะมีการแต่ง นะครับเพราะฉะนั้นขอบเนี่ยก็จะเป็นลักษณะมีการลู่ได้นะครับมีการลู่เข้ามาข้างหน้าได้นะครับสันขอบส่วนด้านล่างนี้นะครับพอหล่อมาเสร็จก็จะมีการตะไบตัดช่อช่อจะอยู่บริเวณนี้จะเห็นว่าอ้วนๆนี่ครับจะเป็นช่อ ช่อที่เชื่อมเป็นเป็น คือไม่ได้หล่อทีละองค์หล่อทีละหลายองค์นะครับจะมีช่อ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 ต่อมานะครับ นี่ครับก็จะตัดนะครับเพราะฉะนั้นรอยตะไบนี่ก็สำคัญนะครับจะเป็นตะไบโบราณจะต้องเป็นตะไบโบราณ นะครับเรามาดูลักษณะขอบข้างกัน นี่ครับ นี่คือขอบข้างเห็นไหมครับจะมีลักษณะของการลูบ นะโดยลู่มาข้างหน้าเห็นไหมครับ <coughs> คือมันจะไม่เป็นสันเป็นคมเป็นเหลี่ยมนะขอบจะมีการลู่มาข้างหน้าเห็นไหมครับ เป็นลักษณะของการลู่มาข้างหน้าลูบอะไลท์หรือลูบมาข้างหน้ามันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อ่า แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะลู่แล้วก็เพราะนั้นก็จะมีการตะไบแต่งเห็นไหมครับ อันนี้สึกเราเห็นรอยตะไบนิดๆหน่อยๆที่ยังคงอยู่เห็นไหมครับ ว่าเนี่ยเห็นร่องรอยของตะไบนิดนึงนะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะเป็นการลักษณะลู่มาข้างหน้าเห็นไหมครับเนี่ยเราจะเห็นขอบขอบจริงๆเนี่ย มันไม่ได้หนามากนะครับประมาณสักไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำเห็นไหมครับนี่ลักษณะขอบขอบแม่พิมพ์ของพระจริงๆส่วนด้านหลังก็จะลู่เข้ามาเห็นไหมครับและความหนาเนี่ยบางทีมันก็จะไม่เท่ากันมีส่วนที่หนามีส่วนที่บางนะครับ เพราะว่าขอบแม่พิมพ์มันไม่ได้จำกัดหมดมันแค่ไม่ถึงครึ่งนะครับขอบแม่พิมพ์จริงๆอันนี้คือลักษณะของขอบ ต่อไปมาดูลักษณะของปากปิงซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะพี่น้อง ปากปิงเนี่ย นะครับปากปิงเนี่ยเกิดจากอะไรเปลือกปากปิงเกิดจากลักษณะของเวลาหล่อมาตรงนี้มันจะยาวมาอย่างนี้นะครับตรงนี้ยาวแล้วค่อยพับเข้ามามันยาวไปอย่างเงี้ยยาวออกมาอย่างเงี้ยแล้วค่อยพับเข้ามาเวลาพับเข้ามาเนี่ย ก็จะต้องใช้วัสดุบางอย่างไปล้างไว้ล้างอย่างนี้ ล้างอย่างนี้นะครับล้างอย่างนี้ไว้